สำหรับตัวของคลิปนี้เราจะ เอาตัวของ Pivot นะครับ ตัวของ Income กับตัวของ Order Report นะครับ เอามากระทบยอดเพื่อหาว่า มี รายงานตัวของคำสั่งซื้อไหนที่ยังไม่ได้รับเงินบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวของคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะไปเอาสรุปรายงานการขายนะครับ จาก ตอนที่เราทำตัวของ ตัวของคำสั่งซื้อครับ รายงานคำสั่งซื้อหรือตัวของ Order on นะครับ มานะครับ โดยเรา อย่างอย่างตัวอย่างนะครับ เราจะดูตัวของ ตัวหมายเลขคำสั่งซื้อที่เราต้องเอาใช้นะครับ ส่วนโค้ดส่วนลดชำระโดยผู้ขายนะครับ ค่าจัดส่งที่ชำระโดยผู้ซื้อ ราคาขายสุทธิ แล้วเราก็จะไปเอาตัวของ รายงานตัวของ Income Report นะครับ ที่เราทำ เป็นตัวของ Pivot Table แล้วนะครับ เราก็เอาส่วนเดียวกันเลยนะครับ ตัวโค้ด ส่วนลดชำระโดยผู้ขายนะครับ ค่าจัดส่ง นะครับ ที่ชำระโดยผู้ซื้อแล้วก็ตัวของขายสุทธิ วิธีการทำนะครับ เราก็จะ ใช้สูตรตัวของ VLOOKUP นะครับ อ๋อตัวนี้เราจะใช้ตัว สูตรนะครับ ในการหานะครับว่าถ้าเกิดมันเป็น เอ็น เอ นะครับ คือตัวของรายงานคำสั่งซื้อที่ข้อมูลมันยังไม่ได้มานะครับ เอ็น เอ ทั้งหมดเนี่ยครับ จะเป็นตัวของ คำสั่งซื้อที่ อ่ายังไม่มีในตัวของ Income Report นะครับ ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าการที่เราจะไปเอาตัวของ Excel ของ Income Report นะครับ เราต้องรอนะครับ ในตัวของ Shopee นะ ต้องรออย่างน้อย สิบ วันขึ้นไปนะครับ เช่น ถ้าเกิดเป็นของเดือนธันวานะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ เราก็ต้องไป ดาวน์โหลดประมาณช่วงวันที่ สิบ หรือ สิบสอง ของเดือนมกรานะครับ มันก็จะได้ข้อมูลมา มาเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ไปเอาตัวของข้อมูลนะครับ ไปดึงข้อมูล มาเร็วไปนะครับ เช่นเราไปดึงวันที่ หนึ่ง สอง สาม เดือนมกราข้อมูลมันจะยังไม่มาทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือตัวของ Income Report ที่ เวลา เราจะจัดการตัวของไฟล์พวกแพลตฟอร์มออนไลน์นะ ผมแนะนำว่าต้องเซฟ ไฟล์แยกออกมาต่างหากจากตัวของไฟล์ที่มันเป็น Original ที่เราดึงมาจากในตัวของแพลตฟอร์มนะครับ และเวลาเราจะใช้งานเราใช้เป็นการ Copy ข้อมูลมาใช้งานนะครับ เพราะว่าเวลา เราผูกสูตรนะครับ เราจะได้สามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไปแก้ไขในไฟล์ตัวของ Original แล้ว เวลา ข้อมูลมันเพี้ยนหรือมันผิดไปเราจะกลับไปดูค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องแยกระหว่างตัวไฟล์ที่เป็น Original กับไฟล์ที่เราจะเอามาใช้ในการแก้ไขหรือการกระทบยอดนะครับ อย่างนี้เราจะเห็นนะครับว่าตัวของ Income Report อ่ะ จริงๆมันก็มีเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร ดังนั้นเวลาเราจะผูกสูตรเราก็ลองไปดูเงื่อนไขในส่วนนี้นะครับ ว่าข้อมูลเราได้มาครบหรือเปล่านะครับ ตัวของราคาขายสุทธิเราใช้ตัวของ VLOOKUP นะครับ ในการดึงข้อมูลมา เดี๋ยวเราลองดูอันนี้นิดนึงนะครับ VLOOKUP ตัว เอ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรื่องของการสอนจะเห็นนะว่ามันมีตัวซ่อนนะครับ ตัวฐานข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนในคอร์สนะครับ เรื่องของการจัดทำตัวของ VLOOKUP ระหว่างตัวของ Income Report กับตัวของรายงานคำสั่งซื้อนะครับ ว่ามันมีวิธีการจัดการอย่างอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีสอนในตัวของแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันในคอร์สนะครับ